สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพี่ชายแตงโมเคลื่อนไหวหลังเห็นคลิปเบิร์ดวันครบรอบน้องสาววันนี้แล้วสำหรับการแถลงปิดคดีแตงโมนิดาหลังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาครบรอบสองเดือนแล้วก่อนหน้านั้นแอนนาโพสต์ภาพลงบ้านหลังสุดท้ายแตงโมนิดาที่ไม่มีใครเคยเห็นหลังจากไปครบสองเดือนโดยเธอนั้นก็ได้เผยลงเพื่อนสนิทและได้ระบุข้อความว่าโลงใกล้เสร็จแล้ววันอังคารสรุปคดีใจหายเนอะสองเดือนละท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากและต้องบอกว่ายังทำใจไม่ได้เมื่อพี่ชายแตงโมอย่างต่อยดายศนั้นเคลื่อนไหวร่ำไห้ถึงเบิร์ดวันครบรอบน้องสาวจากไปครบสองเดือนโดยงานนี้ต่อยดายศก็ได้เดินทางไปที่ท่าน้ำพิบูลสงครามและได้แชร์คลิปวิดีโอวันงานอาลัยแตงโมนิดาที่มีเบิร์ดอยู่ภายในงานรัวๆใครเห็นก็สะเทือนใจสุดๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ